สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาอยู่กับร้านกระเป๋าหนัง KC ผมมีกระเป๋าใบใหม่เป็นกระเป๋าทรงแม่ค้า เอามาให้เพื่อนๆดูกันเป็นวันเดียวกับที่ถ่ายกับลุงนะ แต่ผมทำเป็นคลิปแยกอันนี้เป็นกระเป๋าทรงแม่ค้ารุ่นสี่ซิปแล้วก็หนึ่งช่องฝาหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ช่องที่มีขนาดเท่ากันเลยคือเพิ่มจากเดิมอีกสองช่อง อันก่อนรุ่นก่อนนี้คือจะมีสองช่อง สองช่องตรงนี้เป็นสองช่องใหญ่และไอช่องด้านหน้าเนี่ยเราไม่มีอ่ะเดี๋ยวมาดูโดยละเอียดนะกระเป๋าเนี่ยกว้างนะจากซ้ายไปขวาเนี่ยสิบนิ้วความสูงจากล่างไปบนตรงนี้หกนิ้วครึ่งความหนาแต่ละช่องนะช่องละหนึ่งนิ้วครึ่งนะช่องละหนึ่งนิ้วครึ่งช่องหน้าเนี่ยหนึ่งเซนครึ่ง นะปีกรับสายเป็นแบบใหญ่ นะ ปีกรับสาย ซ้ายขวานะ ผมว่าผมถอดเดี๋ยว แล้วก็มาดูตรงอะไหล่กันอะไหล่เนี่ยเป็นอะไหล่ทองเหลืองหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมุดย้ำ ตัวกิ๊บล็อก อ่าตัวกิ๊บล็อกเป็นทองเหลืองปัดดำ นะแล้วก็ที่เลื่อนสายอ่าเป็นทองเหลืองหมดเลยอ่าเดินได้สีเบจนะสีก็จะเป็นสีแบบออกนวลๆไม่ถึงกับขาวทีเดียวนะเป็นสีเบจ อ่าให้ดูให้ดูด้านล่างนะให้ดูด้านล่าง อ่ะผมเปิดมาชั้นแรกให้ดูก่อนช่องหน้าสุดเนี่ยเป็นฝาพับพอผมเปิดมาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นแม่เหล็กสองตัว แล้วตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้หนังกลับเราใช้เป็นหนังออยหนังเดียวกับที่ตากระเป๋าอันนี้ใช้เป็นหนังออยเคซี่นะครับแล้วก็เป็นสีม่วงเม็ดมะขาม อ่ะพอเปิดมาตรงนี้จะเป็นช่องที่มีขนาดหนึ่งเซนสำหรับใส่เศษตังค์ นะใส่เศษตังค์ใส่อะไรก็ใส่ความกว้างนี่คือ ผมล้วงล้วงมือแล้วคือขยับได้สบายนะไม่แน่นไม่อะไรเลย นะปิดก่อน อ่ะ หางซิป หางซิปอันนี้คือเป็นลวดลายแบบของลุงนะก็คือเป็นหยดน้ำยาว อ่ะทาสีขอบตรงนี้เป็นสีขอบสีน้ำตาล อ่ะเปิดมาช่องซิปแรก ก็จะเป็นหนังกลับก็คือข้างในเนี่ยซับหนัง คือแข็งแรงแน่นอนคือซับอย่างดีเลยปกติเนี่ยเขาซับผ้ากันซับผ้าคอตตอนแต่นี่คือซับหนังให้เลยนะเพื่อความแข็งแรงเพราะแม่ค้านี่ใช้กระเป๋านะโหดอยู่แล้ว อ่ะเปิดมาช่องที่สองอ่ะก็มียัดมาให้จะสังเกตว่าฝั่งที่ด้านในมีซับในซับหนังเนี่ยผมก็ซับผ้าคอตตอนให้ชั้นหนึ่งและฝั่งนี้ก็เป็นหนัง ชั้นนี้ออกอีกทีหนึ่งต่อมาช่องที่สามนะช่องที่สาม คือ ช่องที่สามเนี่ยก็คือจะ ช่องที่สามเนี่ยก็คือจะกว้าง กว้างขึ้นมาด้วยความที่มันเป็นช่องหลังนะมันก็จะรู้สึกว่ากว้างขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะช่องที่สามผ่านไปนะสุดท้ายช่องซิปที่สี่ช่องสุดท้ายช่องซิปที่สี่เนี่ยจะมีเป็นซิปลับด้วยเราก็ทำถังซิปให้ให้เหมือนเหมือนกับด้านนอกนะแล้วก็ผ้าคอตตอนฝั่งหนึ่งอ่ะไหมคอตตอนนี้ก็จะมีหนังอีก ตรงนี้ก็เป็นซับหนังนะส่วนด้านหลังไม่มีซิปเป็นแบบไม่มีซิป
ติเขาเขาไม่เอากลัวมันเจ็บไง
อ่าก็คืออันนี้
ว่าแล้วแต่ลูกค้าเขาจะ
ลูกค้าเขาเขาไม่ต้องการซิปอ่าลุงก็เลยไม่ทำให้แต่ปกติถ้าถ้าสั่งมาลุงก็ทำได้นะลุงทำได้ตามสั่งอยู่แล้วให้แบบไหนมาก็ทำได้ โดยภาพรวมนะกระเป๋าใบนี้เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้า อ่ะผมยกตัวอย่างนะอย่างลูกค้าพี่ดาวเนี่ย อ่านี่นะครับตามแบบที่พี่ดาวกับกับผมได้ได้คุยกันไว้อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปนี้ไว้ให้แล้วกัน นะก็คือคุยกันไว้ตรงนี้เนี่ยเขาจะใส่เป็นพวกช่องนี้เขาจะใส่พวก อ่า อ่ะตรงนี้เนี่ยคือจะใส่พวกแบงค์ทอนนะพวกแบงค์ไว้ทอนตังอ่ะเป็นพับๆไว้เป็นปึกๆนะส่วนนี้คือใส่โทรศัพท์นะตรงนี้ใส่แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยตรงนี้ใส่แบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบและตรงนี้ใส่แต่เศษเหรียญอันนี้คือข้อมูลของพี่ดาวนะที่พี่ดาวให้มาแล้วให้ออกแบบเป็นกระเป๋าใบนี้อ่ะมาอีกครั้งนะความกว้างกว้างยาวสูงนะความกว้างนะสิบนิ้วความสูงจากล่างบนตรงนี้หกนิ้วครึ่งความหนาจากด้านหลังตัวกระเป๋าถึงด้านหน้าตัวกระเป๋าตรงนี้หกนิ้วครึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูใส่ให้ดู นี่ถ้าผมใส่ผมใส่อย่างนี้ นะผมไม่ได้ข้างหลังนะเห็นไหม นี่ใส่อย่างนี้ปุ๊บด้านหน้าอย่างนี้ อ่ะผมเดินเยือนออกไปไกลๆหน่อยให้เห็น นะได้ไหม เป็นกระเป๋าทรงแม่ค้าเลยสวยเลยสีสด นะคือไม่คือใช้เท้าเอวได้นะถ้าสมมติคือถ้าวางอย่างนี้คือสามารถเท้าอย่างนี้ได้ถ้าสมมติถ้ามุดคล้องเอวนะแล้วก็มาไว้ด้านหน้า นะสวยเลย นะอย่างนี้นะ ผมใช้มือหนีบไว้เพราะผมไม่ได้คาดเอวข้างหลังประมาณนี้ หรือจะหย่อนหย่อนงี้ก็ได้อะอย่างเงี้ย อ่ะผมผมมือออกให้ดู ประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะอย่างนี้ นะ อ่ะได้เลยนะ โอเค นะสำหรับคลิปนี้นะอ่ะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้ว กระเป๋าใบอื่นผมก็คงไม่ได้รีวิวแล้วเอาแค่ใบนี้ใบเดียวแล้วกันเนาะ ไปแล้วฮะผมขายของหมดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ